พบกับจันเจ้านะคะดูดวงชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่อย่างที่เราคาดการไว้นะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องของ เขาเรียกว่าออเดอร์หรือว่าเรื่องของลูกค้าเรื่องของฐานการผลิตของท่านนะคะ ที่จะมีปัญหาเรื่องลูกน้องนะคะ จะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ เรียกว่า เจ้านายหรือว่าหัวหน้าส่วนหัวหน้างานของท่านเนี่ย จะ เหมือนกับว่าพูดจาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ เลยทำให้เดือนนี้ หรือว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเกี่ยวกับในที่ทำงานนะคะมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะในทีมกันเองก็ตาม เดือนนี้ก็เลยทำให้เรื่องงานเนี่ยมันเดินไปไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ จิตใจอารมณ์เราก็ไม่ค่อยแฮปปี้กับงานสักเท่าไหร่นะคะในเดือนนี้ เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้ ดูแล้วท่าน แบกรับค่าใช้จ่ายหรือว่าแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะเดือนนี้ แม้ว่า จะแบกรับรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะจัดการบริหารการเงินได้ค่อนข้างดีนะคะเดือนนี้ดูแล้วเกือบจะมีปัญหานะคะแต่ว่าท่านแก้ไขไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้นะคะรู้สึกว่าจะค่อนข้างดี เป็นเรื่องขึ้น Lover นะคะท่านทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า Lover เนี่ยก็คือเป็นความรักที่สมหวังนะคะท่านที่ เรียกว่าคบกันอยู่นะคะก็อาจจะได้ เรียกว่าคบกันเป็นแฟนจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ท่านที่โสดอยู่ก็จะพบคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่าก็ให้ดูกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจที่จะเป็นแฟนนะคะถ้าเพิ่งเจอกันในเดือนนี้นะคะ ความรักเดือนนี้ดีนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะอยากให้ระวังเรื่อง ภูมิแพ้นะคะลมหายใจเรื่องของโรคเกี่ยวกับปอดนะคะติดเชื้อนะคะเรื่องของโควิดนะคะ แล้วก็เรื่องของ คอบ่าไหล่นะคะแล้วก็เรื่องของข้อมือนะคะท่านข้อมือด้านขวาของท่านนะคะจะมีปัญหานะคะ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยเนาะ ดูแล้ว อาจจะมีปัญหานะคะท่านค่อนข้างระวังนะคะถ้านั่งทำงานในออฟฟิศ อย่านั่งแช่นานนะคะ ให้ท่านลุกจากที่ทำงานบ้างนะคะแล้วก็ลุกเดินขึ้นบ้างทำอย่างอื่นบ้างนะคะไม่งั้นท่านจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ต่อมาเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวง เดือนนี้นะคะ ถ้า มีโอกาสนะคะอยากให้ท่านน่ะ ทำบุญบริจาคนะคะไป ไหว้พระใกล้บ้านท่านก็ได้นะคะท่านไปหยอดตู้บริจาค ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับ ชำระหนี้สงฆ์ทั้งหลายอะค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ท่านทำนะคะก็คืออยากให้ท่านฟังธรรมอะค่ะเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้มีเรื่องที่วุ่นวายใจแล้วก็คิดมากค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นไม่ได้ท่านสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยตัวเองนะคะอาจจะเป็นเฉพาะวันพระก็ได้ท่านแล้วก็ท่านฟังธรรมนะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์